เหมือนพระพุทธเจ้า <coughs> พอท่านแสวงหาไปใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วพอ ท่านก็ตั้งตนในการปรารภความเพียรละใช่ไหม แล้วพอท่านปรารภความเพียรเสร็จแล้วเนี่ย พยายามทำทุกอย่างจนสำเร็จปุ๊บเนี่ย พระเจ้าก็ไม่จำเป็นจะต้องกลับไปตรงนั้นใหม่ แม้แต่อย่าง พระมหากัสสปะเนี่ย พอสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วพระเจ้าก็บอกอ่ะ มาใช้จีวรตามสบายเถอะอะไรเถอะแต่พระมหากัสสปะก็อ่ะ ไม่ละการขอกลับอย่างเดิมนะ นั้น <coughs> แต่พระเจ้าท่าน ก็ไม่ละ นะบอกไม่จำเป็นละตรงนั้นนะ ดังนั้นพระศาสดาเนี่ย <coughs> ก็เลยบอกว่าเครื่องวัดเนี่ยถ้าเกิดภิกขุมาอยู่กับท่าน เพราะการเห็นว่าท่าน นะ ฉันน้อย ดังนั้นถ้าเกิดเห็นพระพุทธเจ้าในบางคราวฉันเยอะ ภิกขุนั้นก็จะไม่ศรัทธาท่าน ใช่ไหม ภิกขุที่อยู่โคนไม้ ถ้ามามองว่าพระเจ้าจะต้องอยู่โคนไม้ตลอด ในบางคราวพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยกุฏิ อันมีลิ่มสลักอย่างดี นะ ไม่มีลมสอดแทรกเข้า ก็จะไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าเอ๊ะทำไมอยู่สบายล่ะ ไม่มาอยู่แบบเรานี่เราอยู่โคนไม้นี่ ใช่ไหม อย่างเงี้ย แต่เพราะพระผู้มีพระภาคเนี่ยฝึกฝนตนเองดีแล้ว นะ พระองค์ก็ ใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัย นะ ไม่มีท่านก็อยู่ได้ ก็เหมือนกับตอนเกิดทุกข์พิกภัย ต้องเอาข้าวมาตำมาอะไรกันใช่ไหมพระโมคคัลลานะเนี่ยมีฤทธิ์เนี่ยบอกเดี๋ยวจะพลิกแผ่นดินเอาง้นดินดีๆมาทานเป็นอาหารผู้เจ้าไม่ให้ ทนกินมันเข้าตากนี่แหละนะกินมันไป ตามเหตุตามปัจจัยไง เป็นอย่างนี้
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับแล้วที่ทรงบัญญัติวินัยเรื่องของ จีวรย้อมน้ำฝาดเนี่ยครับ กรณีที่ ได้ทรงรับ คหบดีจีวรมาแล้วทรงครองจะขัดกันกับวินัยที่ทรงบัญญัติไว้ไหมครับในมุมนี้ครับ
ไม่ขัดเพราะว่า พระองค์บอกว่าอันหนึ่งภิกขุได้จีวรมาใหม่ พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้าบดีจีวรรับก็ได้คุณถวายก็ถวายมาสิ
ผ้าไหมเลยนะครับ
รับมาปุ๊บถือว่าถึงมือ
ครับ
ได้จีวรมาเพิ่งเริ่มได้จีวรมาก็จับไป ย้อมเลยน้ำฝาดอย่างนี้
ทำให้เสียสีที่ว่า
ทำให้เสียสีได้ ได้บางสกุลจีวรมานะก็เอาไปย้อมได้จีวรดีผ้าไหมอย่างดีมาก็เอาไปย้อม ได้หมด
แต่ว่าคุณสมบัติของผ้าไหมก็ยังอยู่
ยังอยู่
ก็ถือว่า ทรงรับได้ไม่ได้ขัดแย้งกับวินัยที่ทรงบัญญัติ
ไม่ได้ขัดแย้ง
แม้ว่ามหาชนจะมาพบเจอทีหลังว่าโอ้โห ทรงจีวรผ้าไหมดูไฮโซครับ
ได้ อ่าฮะอ่าฮะ
ดูไม่ขุดเกลาอย่างเงี้ย
อันเนี้ยพระพุทธเจ้าทรงอนุญาต
อ๋อ
นะคือถ้าไม่ผิดวินัย ไม่ผิดที่พระเจ้าบัญญัติแต่ความรู้สึกเราอาจจะแหม
อืม
อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เกี่ยว คำพระเจ้าอย่าลืมอากาลิโก
อืม
เกิดในการภายหน้ามีแต่ผ้าไหมหมดเลย
อ่า
ผ้าอย่างอื่นหาไม่ได้เอาละสิผู้เจ้าบัญญัติห้ามผ้าไหมไม่ต้องมีผ้านุ่งเลยเอาไหมล่ะ เราจะรู้ไหมเนี่ยในการอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหม
ครับ
เนี่ย
อย่างนั้นก็ นุ่งผ้าไหมดีแล้วล่ะครับเดี๋ยวจะไม่มีผ้านุ่งนะครับ
เนี่ย
สาธุ
ใครสะดวกผ้าไหมก็ผ้าไหมผ้าฝ้ายก็ผ้าฝ้าย พระองค์เนี่ยมีบอกหมดเลยผ้านี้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 ได้หมดนะเยอะ ผ้าอะไรเลวที่สุด ผ้าที่ทำด้วยผมคน นะ ผ้ากัมพลผ้าที่ทำด้วยเอาผมคนเนี่ยมาทอ เส้นผมของคนเนี่ย เป็นผ้าที่เลวที่สุดร้อนก็ร้อนมากเย็นก็เย็นมาก ระคายเคืองผิวหนังด้วยโอ้โหผู้เจ้าบรรยายความเลวของผ้า <laughs> เยอะเลยแสดงว่าท่านเคยนุ่งมาแล้วนะ ใช่
ขอโอกาสนี้นะฮะอาจารย์อยู่นี่ฮะ จากพระสูตรเนี่ย ลูกศรเนี่ยเราพอจะรู้ว่ามันตรง เราถึงเลิกดัก
ใช
ใช่ไหม่แต่ภิกขุเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าละอกุศลหมดแล้ว
ปัจจตังไง
ครับ
ปัจจตังแล้วคนอื่นก็พยากรณ์ใครไม่ได้ซะด้วย นะและตัวภิกขุนั่นแหละปัจจตังของตัวเองที่จะพยากรณ์ตัวเองตามหลักธรรมที่ศาสดาทรงบัญญัติแต่อย่างนิครนเนี่ยเขาไม่บัญญัติเห็นไหม เขาไม่รู้ผู้เจ้าถามว่าทุกสิ้นไปเท่านี้รู้ไหมแล้วเหลืออีกเท่าไหร่รู้ไหมไม่รู้แต่เรารู้เนี่ยถ้ายังห้อยเดรัจฉานวิชาอยู่เนี่ยใช่ไหมเครื่องรางของขลังตะกงตะกรุดอะไรเนี่ยแสดงว่าปุถุชนเลยคุณใช่ไหม ทุกยังเหลืออยู่เต็มๆยังไปอบายทุกติวินิบาตได้แน่นอนเพราะพระเจ้าบัญญัติไว้ ก็อยู่ที่เราเชื่อพระเจ้าไหม ว่าถ้าพระเจ้าตรัสเนี่ยประเสริฐจริงเป็นคำพูดบริสุทธิ์บริบูรณ์จริง เราก็เอา คำของพระองค์เนี่ยมาเป็นเครื่องวัดเลยว่าอย่างเงี้ยมิจฉาทิฏฐิกรรมไม่ได้เกิดจากตะกรุดบันดาล ตะกรุดบันดาลอะไรไม่ได้ จะเป็นจะตายเนี่ยนะเป็นเพราะผลของกรรมที่เขาทำไว้ ในการก่อนและก็ในปัจจุบันนะนี่เป็นอย่างนี้ นะของเรามีเครื่องวัดหมดนะ
ครับถ้ากลับไปดู เรื่องมรรคและปฏิปทา เป็นตัวชี้วัดได้ไหมครับ
มรรคและปฏิปทา
อย่าไปดูวินัย พระพุทธเจ้าบอกวินัยกับปาฏิโมกข์เนี่ยเรื่องเล็กน้อย
ได้
ให้ดูธรรม
ให้ดูธรรมเป็นหลัก
ฮะ
ธรรมะเป็นหลัก
ครับ
มรรคเนี่ยคือเส้นทางบอกเส้นทางผิดสอนเส้นทางผิดเนี่ยไปคนละเรื่องเลย นะ ถึง เรื่องของสมาธิเอ่ยความเพียรเอ่ยอะไรต่างๆเหล่านี้บอกอย่าทำความเพียรนี่ก็สอนมรรคผิดแล้วเห็นไหม ใช่ไหมบอกอนาปาเป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำ นะใช้ได้แต่มหาบุรุษคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยทำไม่ได้นี่ก็สอนผิดแล้วเห็นไหมพอพระเจ้าเนี่ยบอกสอนกับคนทุกคนเลยกับภิกขุทุกรูปใช่ไหมอย่างเงี้ย สอนอะไรอีกอะ เรื่องสมาธิใช่ไหมเธอนั่งเป็นไงได้คณิกะสมาธิหรือยัง ได้อุปจาระหรือยัง คุณสมบัติของอุปจาระเป็นยังไงล่ะ มีไหม ไม่มีมีปิติมีสุขมีวิตกวิจารมีอะไรไหมพระเจ้าไม่เคยบัญญัติหาไม่ได้เลย อย่างเนี้ย จะเอาอะไรมาเทียบเคียงใช่ไหม แล้วผลของการได้สมาธิอันเนี้ย เป็นผลวิบากอะไรได้ไปเกิดในชั้นอะไร ก็ไม่มีทรงบัญญัติไว้อีกเพราะไม่เคยทรงบัญญัติเราไปสร้างเอง เนี่ยสาวกภาสิทธิ์ หรือที่เรียกว่าอรรถกถาจริงๆคำว่าอรรถกถาเนี่ยสร้างเองนะ จริงๆคำว่าอัฏฐะเนี่ยแปลว่าความหมายแห่ง พยัญชนะนั้น อันนี้ ไปเอาคำเนี้ยของพระเจ้าไปเรียกว่าอรรถกถา กถาคือคำพูดที่อธิบายคำอย่างเนี้ย นะไปเอามาว่าเป็นตัวบุคคล นะ เนี่ยเป็นการสร้างคำใหม่ที่ประยุกต์เข้าไป นะ จนเราก็เลยเข้าใจผิดไปเลย เลยนึกว่าบรรดาสาวกเนี่ย ถูกเรียกว่าอรรถกถา ไม่ใช่สาวกก็คือสาวกแปลว่าผู้ฟังไม่ใช่ผู้บรรยาย ไม่ใช่ผู้แต่งคำใหม่ ไม่ใช่ชื่อของท่าน ชื่อของท่านคือสาวกะสาวโกสาวกของใคร ของนิครนของสัญชัยปริพาชกของชฎิลสามพี่น้อง หรือของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะท่านชอบใจธรรมะของใครเชื่อธรรมะของใคร ใครพูดมาแล้วท่านเชื่อท่านทำตาม หมอดูพูดมาเนี่ยเชื่อและทำตามเนี่ยสาวกหมอดูเนี่ย นะ ไอ้พวกเนี้ยต้องประกาศหมอดูสรณังคัจฉามิ ใช่ไหม มีหมอดูเป็นที่พึ่ง นะมีธรรมะที่ออกจากปากหมอดูเป็นที่พึ่งเป็นพระธรรมอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ของเราเนี่ยพระพุทธเจ้านะ
ครับถ้าผมเป็นภิกขุเนี่ยถ้าผมเริ่มมรรคถูกปฏิปทาถูกเนี่ยผมก็จะเริ่มสบายได้แล้วนะ
เริ่มสบายแล้วเพราะตั้งความเพียรไว้ถูกไง
ครับไม่ต้องไปลำบากแล้ว
ไม่ต้องไปลำบาก
ไม่ต้องไปทำอย่างนิครนแล้ว
ใช่แต่คนบางคนอาจจะมองว่าลำบากไอ้คำว่าลำบากของแต่ละคนไม่เท่ากันอีกนะ ภิกขุมาฉันมื้อเดียวเนี่ยบอกไปฉันมื้อเดียวทำไมทรมานตัวเองนะเห็นนะ ฆราวาสรักษาอุโบสถ8ประการอ่ะทำไมจะต้องเอกภัตติโกฉันมื้อเดียวด้วยล่ะ อย่างเงี้ย มันความเห็นมันเยอะไง ดังนั้นความเห็นเนี่ยเราเอาของใคร ความเห็นของคนในโลกเนี่ยเราถึงต้องมายอมรับสัมมาสัมพุทธะ นั้นสาวก วางความเห็นเลยสาวกแปลว่าผู้ฟังวางความเห็นเดินตามเท่านั้นพระองค์จึงเรียกชื่อของสาวกอีกอย่างว่าอะไรผู้เดินตามนะ มัคคานุคาฝรั่งเขาใช้อะไร follower ผู้ตามเนี่ยตามดีๆตามเป็นๆนะ <laughs> ผู้ตามที่อันตรายก็มีใช่ไหม ผู้ตามเนี่ยดีหมดไหม ไม่หมดเนาะสิงโตตามเราเนี่ยดีไหม <laughs> หันไปข้างหลังเห็นสิงโตตามมาเนี่ยโอ้ ดูท่าจะไม่ดี
ขอการนะพระอาจารย์แล้วตกลงนิครนเนี่ยนะฮะ
เออ
อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกขุใช่ไหมฮะ
เออ
คือนิครนได้ยินได้ฟังแล้วก็ยังไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้า
พวกไม่ศรัทธาก็มี นะ เยอะ นะอันเนี้ยมันก็ยากเนาะ แต่อย่างหนึ่งนะ ปัจจุบันยังไม่ศรัทธาอนาคตอาจจะศรัทธาก็ได้ คือเข้าไปอยู่ในการทรงจำละ ได้โต้วาทะกันละได้สดับไปละ ใช่ไหม อาจจะตอนใกล้ตายหรือตอนไปเป็นเทวดาใช่ไหมระลึกถึงบทแห่งธรรมได้นะเพราะเวลาเราปรารภความเพียรเนี่ยตั้งความเพียรอะไรแล้วมันแหมมันตันมันแต่มีอะไรมาเจาะนิดนึงหรืออันนี้จะใช่ ปุ๊บเนี่ยนะมันจะสะกิดใจอยู่ตลอดเวลาไอ้อย่างนี้แน่เลยอย่างนี้แน่เลยอย่างเงี้ย แล้วพอเขากลับมาทำอย่างพระพุทธเจ้าพัวเนี่ย รอดเลยนะ เนี่ย การที่พระเจ้าไปโต้วาทะกับพวกนิครนต่างๆเนี่ยหวังประโยชน์เกื้อกูลทั้งนั้นนะ <coughs> เพราะพระเจ้าเวลา45ปีของท่านเนี่ยท่านไม่มีมาใช้เวลาเล่นๆแม้แต่วินาทีเลยนะ ท่านพิจารณาหมดเลย แค่ พระพุทธเจ้าไปในเทวโลกอย่างเงี้ย พวกพรหมพวกอะไรบอกโอ้โหท่านเนี่ยเมตตามากเลยจัดสรรเวลามาให้ที่นี่ ใช่ไหม เพราะอย่างพรหมโลกหรือเทวโลกต่างๆเนี่ยแค่ช่วงเวลาเขานิดเดียวเนี่ยนะมนุษย์มันผ่านไปเท่าไหร่ล่ะใช่ไหม และการที่พระเจ้าจะจัดสรรเวลาไปพบใครคุยกับใครเนี่ยพระเจ้าพิจารณาหมดแล้วล่ะ นะเพื่อประโยชน์เกื้อกูลทั้งนั้นเพื่อการบัญญัติธรรม